นายหน้าที่ดีจะต้องเป็นยังไงคะพี่
ก็ต้องแก้ปัญหาครับแก้ปัญหาในที่นี้หมายถึงว่าคือเราจุดประสงค์ของเราคือการเราเป็นนายหน้ารับทรัพย์มา การที่เราจะเนื่องจากเรามีเงินเดือนประจำการที่เราอยู่ได้คือเราก็ต้องขายทรัพย์นั้นให้ได้แต่ขายทรัพย์นั้นให้ได้มันก็มีปัจจัยต่างๆหน้าที่เราคือประคองเคลียร์ปัญหาเหล่านั้นจนจบกระบวนการ
ค่ะ
นะครับซึ่ง
อืม
สโลแกนที่การทำงานผมที่ตัวเสมอเลยก็คือว่า ก็เป็นนายหน้าอยู่เคียงข้างกับลูกค้าจนกว่าบ้านจะขายได้
อืมค่ะ
นะครับ อันนี้ติดตัวเลยเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเวลาเจอปัญหาก็จะขออนุญาต ยกเคสมาเคสหนึ่งแล้วกัน ซึ่งถามว่าทำไมถึงยกเคสนี้เพราะว่าเป็นเคสประทับใจจริงๆประทับใจทุกเคสแต่เคสนี้แบบเหมือนกับว่าใช้ศักยภาพทุกด้านเลยก็คือ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้านที่ผมปิดการขายไป
พี่ติวครบเลย
<laughs> ที่แบบที่สุดเลยแบบ <laughs> ก็คือบ้านที่ ดีพร้อมคลัสเตอร์โฮมนะครับ
ค่ะ
โครงการนี้ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวในนั่งอยู่ตรงบริเวณพระราม2ซอย30มั้งโทษทีแล้วจำซอยไม่แม่นห่างจากพระรามห่างจากถนนพระราม2เข้าไปจนถึงโครงการเนี่ย มีระยะทางประมาณ100กิโลเมตรในโครงการนี้ก็คือเป็นบ้านมีในโครงการมีอยู่ประมาณ8หลัง โอเคตอนที่เรารับเข้ามาเนี่ยแล้วก็โอเคเป็นบ้านในโครงการก็ไม่น่ามีอะไรแต่ว่าความพิเศษอย่างแรกเลยคือเจ้าของบ้านอย่างแรกเลยคือเขาไม่ใช่บุคคลธรรมดาเขาเป็นนิติบุคคลหรือซื้อในเจ้าของเป็นในรูปแบบบริษัท
ค่ะ
แล้วไม่ใช่คนไทย
อืม
เป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ
100% แต่ว่ามาตั้งโรงงานในเมืองไทย คือของเดิมเนี่ยบ้านหลังนี้ก็คือเขาก็ใช้เป็นออฟฟิศแหละแต่พอดีเขา
อืม
ผมเข้าใจนะว่ากิจการเขาดีขึ้นเขาก็เลยย้ายไปอยู่เพชรบุรี บ้านหลังนี้เลยไม่ได้ใช้ ก็คือปัจจุบันก็ยังใช้บ้านก็คือเหมือนกับรับรองลูกค้าจากต่างประเทศที่มาพักไว้ตรงนี้อะไรเงี้ยแต่หลังๆก็คือแบบไม่ได้ใช้แล้วก็ตัดสินใจขาย
ค่ะ
ผมรับเข้ามาในบ้านหลังนี้ก็ผมก็เจอคนซื้อไวเหมือนกันนะผมหลังบ้านหลังนี้ผมใช้เวลา ไม่ถึง3เดือนก็เจอคนซื้อแหละก็คือขายได้ภายใน3เดือนนั่นแหละ
ค่ะ อืม
โอเคพอเจอคนซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากผมเปิดมาประมาณน่าจะประมาณแถวๆประมาณ 4-5 คนนี่แหละพอเจอคนซื้อคนนี้แล้ว คนซื้อต้องการกู้แบงก์โอเคแล้วก็แนะนำสินเชื่อให้พอเขาได้แบงก์เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนเช็คเครดิตบูโรผ่าน ก็ขั้นตอนประเมิน พอประเมินเสร็จปุ๊บ เนี่ยมันมีประเด็นและประเด็นก็บอกว่าตอนนั้นประเมินมีมาคุยกับผมบอกพี่บ้านหลังเนี้ย มันมีปัญหาเรื่องติดภาระจำยองผมก็เอ๊ะ บ้านในหมู่บ้านทางเข้าออกปกติหมู่บ้านนี้อายุน่าจะแถวผมว่าน่าจะมีเกินประมาณ เกือบ20 ปีอ่ะมันก็ไม่น่ามีเรื่องของทางภาระจำยองนะครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบงงๆก็เลยถามกลับไปถามแบงก์จริงๆเพราะว่าประเมินเป็นเอาซอร์ของแบงก์เนาะว่าเอ๊ะมันมีประเด็นอะไรไหมอะไรเงี้ยเอ้ยพอคุยถามไปเอ้ยมีประเด็นได้จนผลประเมินออกอะไรเงี้ยคุยกับแบงก์โอเคได้ทุกอย่างโอเคแล้ว ก็นัดวางมัดจำ แล้ววางมัดจำเสร็จโอเค ก็จะโอน พอถึงวันโอนก่อนหน้าวันโอนประมาณวันหนึ่งปุ๊บเขาโทรมาเฮ้ยคุณเอกไม่ได้เขามันติดเรื่องทางพระราชจำยอมผมก็อ้าว
โอ้โหทำไงล่ะคะ
ก็ตอนแรกไงวะ ผมว่าอ้าว
วางทำไปแล้วด้วย
ทำไม ผมว่าอ้าวทำไมที่แรกอะไรคือถ้า คือจะบอกว่า ทำไมไม่บอกกับที่แรกอะไรจะเคลียร์กับที่แรกคือตอนนี้วางไว้จำไปแล้วก็ผมก็โอเคก็ตั้งสติก็มาคุยกับ
อืม
คุณอดิศักดิ์กับพี่อ้อว่ามันเราจะหาทางออกกันยังไงได้บ้างแน่นอนมันเราวางมัดจำกันไปแล้วอะไรเงี้ย แน่นอนสิ่งที่เราทำก็คือว่า เคลียร์ปัญหาสิ่งที่ผมทำคือผมไปตั้งแต่ สำนักงานเขต
อืม
กรมที่ดิน ถามว่าไปทำไมไปเช็คว่า เขตจะไปเช็คว่าข้อมูลของบ้านหลังนี้ตั้งแต่ขออนุญาตปลูกสร้างบ้านเลขที่ มันมายังไง เพราะว่าการที่ทำพวกนี้ได้ไม่ต้องทางก็ต้องมี2ไปกรมที่ดิน เช็คเรื่องของจดภาระจำยอมเหมือนกับผมก็มีลงพื้นที่ในหมู่บ้านหลังนี้เข้าไปดูแล้วก็ไปเช็คในจริงๆเบื้องต้นเขาบอกว่ามีการจด
อืม
แต่ว่าทำไมประเมินของแบงค์ถึงไม่เจอเอกสารตัวนี้
ค่ะ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ น่าจะเกือบอาทิตย์น่าจะจำไม่ผิด
ค่ะ
ไปไล่ค้นถูกปุ๊บโอเคเจอข้อมูลแล้ว สรุปสุดท้ายคือโครงการนี้ของดีพร้อมคัสเตอร์โฮมเนี่ย มีการจดทางภาระจำยอมไว้แต่ว่าเขาจดไปเฉพาะแปลงใหญ่
อืม
ไม่ได้จดของแปลงหมู่บ้านผมพูดอย่างนี้แล้วกันจะได้เห็นภาพง่ายๆแต่ประเมินแบงก์อ่ะเวลาเขาประเมินแน่นอนเขาประเมินสิ่งที่ลูกค้าจะซื้อเขาไม่ได้ดูภาพรวม
ค่ะ
ผมก็เลยเอาพอได้เอกสารมาทั้งหมดปุ๊บเนี่ยเอาทุกอย่างมากองผมก็เรียกแบงก์มานั่งคุยเลยที่กรมที่ดินเลยเนี่ยชี้อย่างเงี้ยโอเคไหม
ค่ะ
โอเคผ่านปุ๊บ ผ่านได้ปุ๊บเสร็จ จะโอนแล้วโอเคแบงก์จบจะโอนแล้วปุ๊บ นี่มีนี่ของฝั่ง คนขายอย่างที่แจ้งในเบื้องต้นคนขายก็คือบ้านหลังนี้เป็นรูปแบบนิติบุคคลที่มีชาวต่างชาติถือหุ้น 100% คือผมก็ทราบแล้วคือตั้งแต่ตอนซื้อแล้ว เพิ่งไป การซื้อหรือการขายเนี่ยเวลาเขาจะทำในกรณีที่เป็นนิติบุคคลชาวต่างชาติ 100% นะครับต้องทำเรื่องไว้ที่ BOI หรือกรมส่งเสริม การส่งออกเนี่ยว่าต้องการจะซื้อจะขายหลังนี้แล้วก็ต้องมีจดหมายออกมาจาก BOI ไปสั่งที่กรมที่ดินทีว่าบ้านหลังจะขาย
อืม
ซึ่งกระบวนการเนี่ยทางถ้าที่ผมคุยก็คือตอนแรกกับทางเจ้าของบ้านหรือคนขายเนี่ยก็เคลียร์ไปแล้วแต่ปรากฏว่า เขาเคลียร์ไม่ทันมั้งสิ่งที่ผมทำก็คือก็ต้องไปเขาทางคนขายเนี่ยมีคุยกับ BOI ผมก็ต้องไปตามจดหมายที่ คือออฟฟิศผมอยู่พระราม2นะผมก็ต้องไปคุยไปประสานงานที่ศูนย์ราชการกรมที่ดินแถวแจ้งวัฒนะ
อืม
ไปเอาจดหมายมาเสร็จปุ๊บแล้วต้องกลับมาที่ดินที่ ปากคลองตลาดเพื่อให้กรมที่สำนักงานที่ดินปากคลองตลาดออกจดหมายมาเพื่อมา แจ้งกรมที่ดินที่บางขุนเทียน เนี่ยว่าจะโอน ก็วิ่งเนี่ยทั่วครอบจักรวาลเลยจนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงได้โอน ก็ยอมรับว่า
ค่ะ
ตอนนั้นทางผมก็ต้องประสานงานกับทางต้องประคองอารมณ์กับทางคนขายกับคนซื้อเหมือนกันเพราะว่าบอกพี่ใจเย็นนะเดี๋ยวผมเคลียร์ให้บ้านหลังเนี้ยยังไงก็ต้องได้โอน นะครับ
อืม
ก็เลยต้องจริงๆก็ขอขอบคุณทั้งคนซื้อคนขายด้วยที่เขาอยู่กับเรา เขาไว้ใจเราแล้วก็ให้เราเคลียร์ทุกอย่างเนี่ยจนแบบจบ
ค่ะ
ก็เลยแบบเคสนี้ก็เป็นแบบเป็นความประทับใจ สุดๆเลยว่าเราแบบใช้ศักยภาพเราเต็มสูบจริงๆในการเคลียร์เคสบ้านหลังนี้
อืม